มื้อนี้กะมีเมนูมานำเสนออีกเมนูหนึ่ง เมนูแซลมอน กินคือเก่าครับ กินอยู่หลังสนามอีลีน่าครับ มาติดตามครับว่ารสชาติเป็นจั่งใด หน้าตาเป็นจั่งใดครับ ติดตามครับ เอาครับ มาเบิ่งวัตถุดิบครับ นี่ครับ แซลมอนครับ สดๆ จากห้างครับ แซลมอน เดี๋ยวผมสิหั่นมาเนี่ย หั่นมาใส่ตำ โอ้ ดูนะครับ มีส่วนหัว ส่วนตัว ติดตามครับ เอาครับ ทางนี้กะเตรียมวัตถุดิบ หมากฮุ่งครับ ยำหมากฮุ่งท่าครับ นี่ครับ ก้อยคนเดิมครับ เอาครับ มานี่ก็เป็นขั้นตอนการแล่แซลมอน นี่ครับ นี่ครับ เอามาใส่ ใหญ่ๆ
ลงข้างล่างเนาะ
โอ้ สีขึ้นจังเลยครับ พอดีมีดมันก็บ่ค่อยเข้าปานใด นี่ อากาศหนาวๆ ครับ อากาศหนาวๆ เปลี่ยน ว้าว ดูครับ ขั้นตอนการแล่
ต้องเรียกป้าจันมากิน
ขั้นตอนการแล่ครับ หัวอยากขาดเนาะ โอ้ย กล้องมันฉุกละหุกหน่อยหนึ่งครับ มันบ่ได้ตั้ง มันบ่ได้เตรียมตัว ใส่หลายบ่หนู
หลาย ทำดีๆ เลย คุณไพนี่อันนี้ว่ะ
เบิ่งครับ
เออ ประมาณนี้แหละ
ยาวนี่ได้บ่
เอาฝั่งนี้
ฮะ
เออ เอาหมดฝั่งนี้ ฝั่งนี้เก็บไว้
เอายาวเท่านี้เลยบ่ ตัดครึ่งบ่
ตัดครึ่งก่อน เฮ้ย เขาทำให้ไม่ได้มีก้างเลยเด้อ
มีก้าง น้อยไปบ่
เออ
หนาๆ เนาะ
เออ หนาๆ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่
เรื่องอาหารจะได้มีเยอะ
มีก้างเนาะ
เนื้อสวย มันใช่ยังไง มันมีก้างตัวเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนเขากินกัน
วาซาบิอยู่ในรถ
เออวาซาบิอยู่ในรถแม่อยากได้อ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
วาซาบิกับเบอร์จะก่อนยินหิน มีขนเม็ดนะ
พอไม้ด้วยล่ะ
อยู่ใส่
ทำวาซาบิ ทำวาซาบิมันจิ้มหน่อยทำวาซาบิมันจิ้มหน่อย
เนี่ย
เออนี่นี่ที่จมูก
นี่ครับ เอาอีกชิ้นหนึงนะครับ เอาชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
โอ้โห เออเอาที่นี่แหละ เลยนึกว่ามันหมดแล้วเนี่ย
กินไปแล้วนะเมื่อคืนอ่ะ
เสี่ยกรเพชรสุวรรณครับสนับสนุนแซลมอน เดินทางมาถึงเมื่อคืนประมาณ2 ทุ่ม
แซลมอนจากตลาดกุ้ง
ไม่ใช่เสื้อว่ามาจากไหนเนี่ยก่อน โคราชหรือขอนแก่น
แมคโครขอนแก่น
แมคโครขอนแก่น อ๋อ ใกล้บ้านเราเองมาอันนี้ทำเอานี่เอาหมดเลยเอาหมดเลยเพราะเธอในนั้นเหลือเยอะ
นะครับ
โอ้คือมีปฏิทินหลายเลยเนาะ
นี่แล้วขอแลกหนังมันครับ ว้าว สดๆนะครับ
ปฏิทินหลายเลยนะ
แต่เจ๊ครับ นี่ก็
ยำมันสิบ่
จุครับ จุจุ
จุปลาแซลมอน
จุแซลมอนครับนะครับ ติดตามครับ
โอ้ยหลบ
ฮะบ่
เอามันกินได้ไหมน่ะไม่เอาก้างออก
เดี๋ยวก็ดึงออกนี่นะมันไม่ทันแล้วด้วยมีก้างเด้อบอกก็แค่ว่ามันมีก้าง มันสิมีก้างครับ เพราะว่ามันเฮาบ่ได้เอาออกเพราะเฮาซอยแล้วเฮาเลยบ่ได้เอาออก
จะตำกินยังไงทีนี้นะ
กินได้เหมือนเดิม
ไหนไหนไหนก้างที่ไหน โอ้นี่นี่
มีก้างอยู่ไหมแต่ก้างมันมองเห็นมันไม่ได้ก้างอันนี้เนาะ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เออจับออกพ่อนะแม่
ก้างมองเห็น
ก่อนเขาสิตำเขาสิจับออกดอกเขาจะกินบ่ได้
จุครับ จุ
นี่ไงนี่ไง
นี่ชิ้นอย่างนั้นนี่ต้องในฟูจิดิ
ว้าว จุจุจุ
ใช่
อากาศหนาวครับ อากาศหนาวกินจุ
หนาวมาก
กินจุครับ
โอ้ยมันก็มีเท่านั้น สิ้นหนึ่งมีแค่สองอันก้างนะ
เอาออกก่อนสิ
ครับ
ใส่ตำอ่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง โอเคไหม <laughs> โอเค
ครับครับครับ
มากับไผเนาะอีโบ
จุครับ
เดี๋ยวนะ
นี่แม่เนาะจุครับ
กำลังเอาก้าง
จุแซลมอน
ตัว
แซ่บหลายค่ะ
เอาออกเด้อไปตำส้มตำได้นี่
อร่อยมาก
เดี๋ยวนะ
สุดๆครับ สุดๆครับ นี่ครับ จุ
เอาออกให้หน่อย
จุแซลมอน
เอาแบบนี้เลย ตามรสติดๆเลย เนี่ย นี่มะขามเปียกมัน
มันสิมีก้างครับ
นี่มะขามเปียกเหรอ ดึงออกในห้องกองไว้ทั้งที่ แล้วเขาจะไปใส่ส้มตำ
อีกตอนนึงครับ
แซ่บคือเก่า
อร่อย
อร่อยเหมือนเมื่อวานไหมแม่
มันอร่อยกว่าอยู่แล้วก่อน
แซ่บ
เมื่อวานนี้
นี่ครับ
ทำกินกับอะไรอ่ะ
เห็นไหมนะครับ นี่นะครับ
มากินตำแจ่ว
ซีฟู้ดไหม
ไม่มีวาซาบิ
เอาให้ตากินนั่นแน่
อืม
นี่ขึ้นสมองนี่ ใครเป็นหวัดนะซวง
สุดๆ เยี่ยม นี่ครับ ขั้นตอนการหั่นครับ แซลมอนสดๆ เป็นตัว ตัวใหญ่ครับ ตัวหนึ่งกับ 1,000 กว่าบาทเลยนะครับ พอได้กิน กินรับอากาศหนาวครับ
เมื่อก็ว่าซั่นเนาะว่าไปจ่ายทางพุ่น คันแม่นว่าเหลือจังค่อยมาจ่ายจบ มันบ่เหลือบัดนี้
เหลือเติบ
ครับ อะไรเกินเขา
40 40 ตามก็ยังตั้ง 1,070 บาท
2,000 มันก็ 80 100 กว่าเลยครับ เออ มาก
มุงนี่พร้อมเนาะ มุงนี่บ่ ตัวนี้พร้อมได้เนาะ มุง
นะครับ ว้าว อันนี้เอาไปใส่ตำบักหุ่งครับ
เมื่อวาน
ครับ อื้อหือ หวานแฮง
ฮะ บ้านถึงปราจีนหรือยัง
โอเค นี่ครับ ช่วงนี้ก็กำลังสิหั่นต่อครับ อากาศดีๆเลย เย็นๆ สบายหลังสนามอีน่าครับ อันนี้ก็สิเป็นใส่ตำบักหุ่งครับตัวนี้
ไม่เอาใส่อีกนะของฉันน่ะ พอแล้วน่ะ
อันนี้ก็สิเป็นจุพร้อมครับ จุกับแม่นางครับ แม่นางเพิ่นมักแฮงครับ จุ
มักค่ะ จุกับวาซาบิ
นี่
ขึ้นจมูก ตอนนี้อากาศหนาวๆ แล้วค่ะ ไอ้สิเฮ็ดให้จมูกโล่ง ปลอดโปร่งเลยค่ะ
ครับ
จุมากๆ ก็โอ้ย
เป็นคล้ายยานะแม่เนาะ
ยา
เป็นคล้ายยาแก้หวัด
เหมือนยานัดเลยแหละ
กินแล้วโล่ง
ส่วง ส่วง กินแล้วโล่ง ส่วง สวกเลย
มื้อนั้นมึง
เอาครับ
เอาจักเจ้าหั่นใส่
ซอยต่อครับ แซลมอน งามๆ
ยังไว้บ่ดีเสียเบิดเด้อ เผาหมดเลยบ่ มันถิ่มขยะเบิดเด้อ
ขั้นตอนการตำนะครับ ตัวนี้ครับ ใส่อย่างนี้เท่า
น้ำมะขามเปียก
ใส่มะขามเปียกนะครับ อันนี้หน้าแม่ค้านะครับ หน้าคนตำครับ มะขามเปียกครับ ต่อไปน้ำมะขามเปียกแล้วอะไรต่อครับ เปียกใส่ลงไป นี่อะไร มะเขือ มะนาว มะนาวครับ มะนาว 3 กีบเนาะ นี่มะเขือเทศลงไป
มะเขือเทศกับมะเขือโคน
ครับ นี่ก็ตำครับ ฟังเสียงครับ ฟังจากเสียงครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร ใส่แป้งนัวครับ
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
ชอบด้วยไหมครับ
ตามด้วยปลาร้า ชิม
ชิม
ถ้าก่อนไปเมื่อวาน สงสัยไม่กล้าไปใกล้สระแล้ว
นะ มันก็สิบ่มีสูตรตายตัวนะครับ ก็คือ แล้วแต่คนมัก
เนี่ย
แล้วแต่มือ
ใส่มะละกอลงไปครับ มะละกอลงไป
โอ้ย คือเซ็งโคกหน่อย ลงไปแล้วก็
ใส่ขนมจีนลงไปครับ เอา นะครับ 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 เบิ่งสีสันครับ สีสันชวนกิน ชิมครับ ชิมครับ
อร่อยนะ แซ่บมาก
ครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ทีเด็ดครับ แซลมอนลงไปครับ โอ้ย โคกอย่างน้อยโพดแล้วครับ บาดนี่ ล้นเลยบาดนี่
ครกใหญ่กว่านี้ก็บ่เอาเห็นเนาะ
นะครับ แต่ว่าสิบ่ได้ตำนะครับ สิเอายั่วๆ คนเอาครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเละเนาะ
แม่น เดี๋ยวเนื้อแซลมอนสิเละ
แม่งบาดนี่ เทครับ ครับ สีสันครับ ชวนน่ารับประทานครับ มาครับ กินข้าวเที่ยงกันครับ วันนี้ก็ ถึงขั้นตอนการกินแล้วครับวันนี้ นี่ ผักครับวันนี้ครับ มีหลายอย่างอยู่ครับ มี หมักแตง ถั่วพู แล้วก็มี
โอ้ยนี่ไง
ผักคะครับผักชี แล้วมีสลัดแล้วก็มี ผักพริกหวานครับ นี่ครับ มะระ นี่ครับ ครับวันนี้มาลอง ไม่ใช่มืดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงอยากให้เห็นบรรยากาศหลังสนามนำ ก็เลย
ล้มลมค่ะ
ทางนี้เอาครับ
เย็น
มาเริ่มกันเลยครับ แซลมอนครับ ขักเลย มาครับไปกินข้าวนำกันครับ ไปเที่ยงกันเด้อ
ต้องไม่ได้ต้องเอามีดปาด นั่นนี่นะขาด
มามามา
ตักนี่หน่อย เดี๋ยวจะมา
จักเสียง ยินบ่ครับ เพราะว่ามันไกล
ใช่ไหมเนี่ย
อิ่มเลย
นึกว่ามันมะเขือเทศอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมาเยอะมาก
ตอนแดงมาก สะใจเลยดิ
บรรยากาศ อากาศนั่งหนาวแห้งครับ ตอนนี้ก็เที่ยงอากาศนั่งหนาวอยู่
เอามาละ เข้ากันเข้ากัน
มาก่อนมา
มาก่อนมา
ชิมคำเดียวสิ
อะไรครับ อะไรครับ
เพิ่งตาให้
ยอด ถ้าเราเขา
ผักบัวใหญ่ครับ
เอา
อร่อยกว่านะ
มามามา
แซ่บมาก ไม่เผ็ด
ให้เผ็ดก่อนมาเลย ส่วนเสียก่อนกินครับเปิ้ลเนี่ยกินเผ็ดบ่ได้ ตอนใหญ่ นี่บอกเขาห้องครับโบโอนั่น
นี่เป็นไร
แม่ น่าสนามมั้ง
โอ้ จับยากครับครับมันตอนมันใหญ่ครับ โอ้ย
แล้วนี่นะ
นี่ พอแล้วครับ
ใครไม่ได้กินค่ะถือว่าพลาดมาก
กินอันนี้
ครับ
เอลเฟนอยู่ไหน เกือบชนหมาน้อยขาไป หมาน้อยมันวิ่งมากลางถนนแล้วมันก็วิ่งกลับ วิ่งลงมา
แซลมอนหลายเขาต่อยบักหุ่งเว้ย
อะไรนะความ
บอกแล้ว
มันมันดีอะ
เนี่ย
อมพอละอิ่มละ
เอาน้ำก่อน ป้าถือไปใส่เบิด
บรรยากาศเข่าแห้งตำบักหุ่งหนาวๆเผ็ด
ลุงใจ น้ำขวดมันมีบ่
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
ไม่ได้ถามว่า
อร่อยไหมครับ อร่อย ฮะ น้ำ
น้ำน้ำ
ผักซี่ครับเนี่ย อันนี้ผักคะ ชะอม
เผ็ดแห้ง
โอ้ เผ็ด เผ็ดแฮงเลยวะเนี่ย
แล้ว โอ้ สีก็รู้แล้ว
เผ็ด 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 เผ็ดมาก เบิ่งตอนครับ ถ้าเห็นบ่เห็น
อื
พ่อมีกระติกน้ำอีกบ่ กระเพ็ดคือกันจ้ะ
ครับ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ สุดๆ ครับ สุดๆ บรรยากาศหลังสนาม
แต่ว่ามันบ่อยากจัดปานใด
เผ็ด สะใจ กินต่อครับ แต่ว่าอากาศหนาว เผ็ดพร้อม แซ่บเลย
อากาศหนาวมันกินส้มตำบ่อยากกินเนาะ อากาศร้อน
แต่ว่าผมเป็นมักเปรี้ยวผม มาเลย คำใหญ่ครับ
เบิดอีกละ อยากมา
ต้องแบบเล็งอันที่แบบน่ากิน
เอาครับ บ่ไหวครับ พากันไหวเลย เผ็ดแฮง
ชิ้นใหญ่เนี่ย
เผ็ดแฮง
ชิ้นนี้
เต็มปากเต็มคำมาก
แต่ว่าแซ่บครับ แต่ว่าเผ็ด เผ็ดอิ่มจุพร้อม จุแซลมอนก่อนแล้วมันเลยอิ่ม
โอ้โห กินชิ้นเล็ก
นะครับ ยังเจอกันเมนูหน้าครับ เมนูหน้า บ๊ายบายครับ
คลิปเนี่ยสิคนเบิ่งหลาย